นายกชี้ รถไฟฟ้าสายสีเขียวอยู่ที่มติครม.ที่ทำเนียบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมีการให้สัมภาษณ์ถึงปัญหาโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวว่าเมื่อมีข้อสังเกตเพิ่มเติมเข้ามาซึ่งทราบว่ามีการทำมาหลายครั้งเมื่อทำมาเดี๋ยวก็ชี้แจงกลับไปและเมื่อเรียบเรียงพร้อมแล้วก็จะนำเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีหรือครม.มันจำเป็นต้องพิจารณาเพราะเป็นเรื่องของการแก้ปัญหามันไม่มีวิธีอื่นเพราะปัญหามันเกิดขึ้นแล้วมันมีหนี้สินและอะไรต่างๆที่จะเพิ่มขึ้นทุกวันถือเป็นภาระของรัฐบาลเหมือนกันต้องบอกกันตรงนี้และถ้าพูดกันจริงๆรถไฟฟ้าสายสีเขียวเป็นสายแรกของไทยและมีการต่อขยายออกมาเพราะฉะนั้นการเป็นสายแรกมันก็อย่างว่าสมัยก่อนก็เป็นการลงทุนจากภาครัฐอย่างเดียวแต่ต่อมาก็จะมีในส่วนของเรื่องการร่วมลงมือระหว่างภาครัฐและเอกชนก็มีความซับซ้อนอยู่เล็กน้อยแต่ตนยืนยันไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ใครทั้งสิ้นผลประโยชน์เพื่อประชาชนและประเทศชาติทำอย่างไรเราจะไม่เพิ่มภาระในเรื่องของหนี้สาธารณะเป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องทำแต่ทั้งนี้ที่สุดก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของครม.ว่าจะออกมาอย่างไรนอกจากนี้ท่านนายกยังได้มีการกล่าวเพิ่มเติมอีกว่าไม่ได้ขัดแย้งอะไรกับทุกคนต่างมีความคิดเห็นตนก็พร้อมที่จะรับฟังความคิดเห็นของทุกๆคนแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับเหตุผลด้วยและข้อกฎหมายที่มีอยู่ตนก็ต้องให้ฝ่ายกฎหมายไปพิจารณาไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการกฤษฎีกาอัยการสำนักคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจซึ่งทั้งหมดนี้คำชี้แจงทั้งหมดแล้วแต่จะทำได้หรือไม่ได้ก็ต้องรอดูต่อไปปัญหามันเยอะอยู่แล้วรัฐบาลพยายามแก้ไขอยู่